บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบแปด ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด <coughs> ข้าพเจ้านาย Smorra Poom036 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena ภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปาเสยมาติอัตโขตาเทวตา เสยถาปินามะภลวาปุริโสสัมมันจิตังวาพาหังปสาเลยาปสาริตังวาพาหังสัมมินเจยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมัสสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุมกัง อุชุกะมะกังสุสารทิวะเนตานิคาเหตวาอินทรียานิราคันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหะโอหะจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธัง สรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเย ปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตนะหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาทุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมปันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทโวจัสสิโลกะมนุสกัสสามิยถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนา โลมหังสาปิสัมพุโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปสันนมลาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิระวัฏเวตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุทธาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยโวหังกิตยิสามีคีลาหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวยคาภูมา กาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมธามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาขิลาติสหัสสายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลสะสหัสสายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสัตตายคานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยคานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาตตะลโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวนทนามามหาปลา อิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวนทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวนทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวนทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตะรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันดันนามานาอัตถังสุวเนกาปิตวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูลจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูสะ จะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตเสโน จะคันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวาติมพะลูสุริยะวัชสาเอเตยัญเยจะราชาโนคันธาภาสหราชูภิโมทะ โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจกากัมพลัสตะลาอาคูปายาคาสายาติปิยามุนาตตะรัตถา จะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักคู เวหายาสาเตวนมัชชปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังจิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติ จะปหาราโทนโมจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานาคตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะวราหกาวสูนังวาสโวเสโทสักโกปะขาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิคาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุปนิภาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอตุตาจาเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมา นามหาสมนามนุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน วันนะวันโตยสัสสิโนโมธามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามัตตาหารคชา มิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโน เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจาอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสธากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทามานะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวานิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสติสาสหปวุฒจาติมัคคีลัง โอคตินนมนาสวังทักเขโมคตะรังนาคังจันทังวะสิตาสิตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคัสสมิติงวนังสหัสพัมมะโลกานังมหาพัมมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสถาอิสลาอาคูปเจกวาสวัติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพัมมะเก มาลเสนาอภิกะ อภิกามิปังสากันหาสามันทิยังเอถาคันหาถาพันธถาราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุนจินทโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกัตวานเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววะขิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตาราเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพมะชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปิศาจภูตการีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกุรคันทกชยชยคัชคนนตุรง สุการะภุชงสีหาพยาคทีปาชยชยวรุณมุขยาตาจิตะจิตะเสนนารีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชายา ชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกลาศลัญญาภวะเกชยชยวรุณยเข ชยชยลักขเสสุรภูชเตชา ชยชยพัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปฐวิงสัพพังชยชย อรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมา สุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันติมาราวิ อินโทจะเวนะเตโยจักุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตรัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยยกัง เอเตนะพุทธเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะชย โหนตุเตชยมังคลังชย ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาธัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตา ชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมรัสสะจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา สัพพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมรติสุนัขตัง สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุตโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานรพันตเท ปทาคิเนเตอัตถรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหะ สัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัตถวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนา กปิณฑิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขารานิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขารานิจจาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตา ธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคะเมยยะนะปินัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตัมปะหินันตังอัปปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก พอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวะหังมะริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิ พะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสุสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขา สัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญ จันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิกะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกะโดนเตถะวิหารมันตะเรเทราจมัญชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะดาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกะโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหราคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยมาธัมเมอริยปเวทิเต Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hontu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ